เฮ้ยโยสวัสดีชาว Roblox ทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาฟาร์ม Roblox ตั้งแต่ เลเวลหนึ่งถึงเลเวลตันนะครับผมซึ่ง อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี แรกนะครับผมก็ถ้าพร้อมรับชมคลิปกันแล้วก็เชิญกดไลค์กด subscribe กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับผม เปิดมานะครับผมผมก็ได้รับ quest เป็น bandit นะครับผมแล้วก็จัดการทั้งหมดห้าตัวนะครับผม ก็ขออนุญาตฟาร์มตรงนี้สักครู่นะครับ โอ้ยครับตอนนี้ก็เหลือแค่สองตัวสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งผมก็จะเลเวลสิบห้านะครับผมก็สามารถไปเกาะต่อไปได้แล้วนะครับผมซึ่งเกาะต่อไปก็คือเกาะลิงนั่นเองนะครับผมก็ขออนุญาตเดินทางไปเกาะลิงเลยแล้วกันนะครับ ก่อนจะเดินทางไปเกาะลิงนะครับผมผมก็ได้มาซื้อ cutlass นะครับในราคา หนึ่งพัน นะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มาดูแผนที่นะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่เกาะเริ่มต้นหรือว่าเกาะหัวกะโหลกไอ้ตรงเนี้ยเออซึ่งเกาะต่อไปที่เราจะไปนะครับก็คือเกาะเลเวลสิบห้านั้นนะครับผมเป็นเกาะป่านะครับผมก็ขออนุญาตเดินทางไปเลยแล้วกันนะครับก่อนจะเดินทางนะครับผมผมก็ได้ซื้อเป็นเรือนะครับซึ่งซื้อในราคาฟรีนะครับผมโอ้ยครับพอมาถึงเกาะลิงเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้รับ quest เป็น monkey นะครับหรือว่าลิงนั่นเองนะครับผมเราก็ทำการฟาร์มเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับพอเราฟาร์มมาสักพักนะครับซึ่งผมก็สามารถรับ quest ต่อไปได้แล้วนะครับก็คือ quest กอริลล่านะครับผมก็คือจะอยู่อีกเกาะของเกาะนี้นะครับผมก็อยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับก็เดินทางมาไม่นานนะครับ เออครับเหลืออีกสองตัวครับ quest นี้เราก็จะเสร็จแล้วนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้รับ quest เป็น Gorilla King นะครับผมเออก็คือ quest ต่อจากอันนี้เลยนะครับซึ่งรับได้เลเวลสามสิบนะครับแต่ผมเลเวลสามสิบสองแล้วไงเออ ก็มีคนมาช่วยฟาร์มนะครับผมเออซึ่งเราก็เลเวลสามสิบสี่แล้วนะครับซึ่งเราสามารถไปเกาะต่อไปได้แล้วนะครับผม เออครับตอนนี้ผมก็เลเวลสามสิบห้านะครับผมก็มาซื้อเรือเพื่อไปเกาะต่อไปนะครับซึ่งเกาะต่อไปก็คือเกาะบาร์กี้นั่นเองนะครับผมเออ พอผมเดินทางมาถึงเกาะบาร์กี้นะครับผมก็ได้รับ quest เลยแล้วกันนะครับก็คือ quest Pirate นะครับผมเออ ซึ่งการฟาร์มของผมนะครับผมก็ได้ลากแบบว่าตัวพวกนี้นะครับพึ่งแบบมารวมกันนะครับแล้วก็ตีทีเดียวนะครับผมเออแบบนี้เลยนะครับผมก็ตีทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ฟาร์มต่อเรื่อยๆเรื่อยๆครับจนเลเวลสี่สิบห้านะครับผมซึ่งผมก็จะรับ quest ต่อไปได้แล้วนะครับก็คือ quest ก็เป็น quest นี้เลยนะครับก็สามารถรับได้ตั้งแต่เลเวลสี่สิบแล้วนะครับก็การฟาร์มของผมก็เช่นเคยนะครับก็คือการลากมาแล้วก็ตีทีเดียวนะครับผมอ่า ก็ไม่ยากมากครับ แต่อาจจะยากหนึ่งเพราะว่าเราไม่มีผลโลเกียนะครับผม ก็ไม่ยากมากครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์มมาจนถึงเลเวล สี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็ฟาร์มสักพักมาก็ถึงเลเวล ห้าสิบ แล้วผมก็สามารถไปสุ่มผลได้แล้วนะครับ ก็เดินทางไปสุ่มผลนะครับผม ผลปีศาจที่ผมสุ่มได้นะครับ ก็คือผลยางนะครับผมหรือว่าผล rubber นั่นเองนะครับผมคือผลของลูฟี่นั่นเองนะครับ แต่ว่าในนี้ไม่มีแบบว่าเกียร์ห้านะครับผมยังไม่มานั่นเอง ซึ่งก็ใช้ผล rubber ฟาร์มนะครับ ก็อาจจะทุรันทุเรทุรายนะครับ ก็คือการฟาร์มแล้วเราก็ต้องเดินตามนะก็ยุ่งยากหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ยากมากครับ เออครับแล้วเราก็เลเวลหกสิบ ซึ่งเราสามารถรับ quest บาร์กี้ได้แล้วครับ จริงๆรับ quest ได้ตั้งนานแล้วครับ แต่เพิ่งมารับนะครับผม ก็มาสังหารบาร์กี้กันเลยนะครับผม เออ ก็ตอนนี้เราสามารถใช้ skill Z ได้แล้วนะครับผม ก็จะเป็นท่านี้เลยนะครับ เออ ก็อาจจะยุ่งยากหน่อยครับ แต่ก็ไม่ยากมากครับ แล้วก็รับ quest มันได้ครับ ตอนนี้เราเลเวลหกสิบหก แล้วนะครับ ซึ่งสามารถไปเกาะต่อไปได้แล้วนะครับผม ก็คือเกาะทะเลทรายนั่นเอง พอมาถึงเกาะทะเลทรายนะครับผมก็ได้มารับ quest นะครับ แต่ตอนที่รับ quest นะครับผมก็ได้เดินมาแล้วก็เห็นค่าหัวตัวเองนะครับ เออ นี่ไง เรามีค่าหัวแล้วเว้ย คนดู ตั้งค่าหัวตั้ง สี่ร้อยห้าสิบห้าเลนแน่ เออ หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มาฟาร์มต่อนะครับผม ฟาร์มไปเรื่อยๆด้วยการใช้ผล rubber ก่อนนะครับผม หลังจากนั้นผมฟาร์มได้ถึงเลเวลเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมก็ได้เอาอีกไปดีไปสุ่มนะครับ ซึ่งก็ได้ผล rocket มาฟาร์มนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับ ผมก็ได้กินไปนะครับ ซึ่งก็มาคิดทีหลังว่ามันเอาจริงๆใช้ผล rubber ไปก่อนก็ยังดีนะครับ โอเคเอาครับตอนนี้ก็เลเวลเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ออกเดินทางนะครับผม ซึ่งออกเดินทางไปสุ่มผลนะครับ ซึ่งผลที่ผมสุ่มได้ในรอบนี้นะก็คือผล ก็คือผลบาเรียนั่นเองนะครับผม เออ ก็จัดเก็บไปครับ เพราะว่าผลบาเรียฟาร์มไม่ได้นะครับ ก็คือฟาร์มไม่ดีหรอก แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้เดินทางมาได้เลเวลเก้าสิบนะครับ ซึ่งเดินทางมาเกาะ snow นะครับผม ก็ได้ก่อนอื่นเลยก็ต้องไปซื้อพวกแบบว่าฮาคิเกาะนะครับผม แล้วก็ air jump นะครับ หลังจากที่ซื้อเสร็จนะครับผมก็ได้มาซื้อเป็น triple คาตานะนะครับผม แล้วก็ไปรับ quest ฟาร์มเป็น Snow Bandit นะครับ พอรับ quest Snow Bandit เสร็จแล้วนะครับผมก็ได้ทำการลากพวก Snow Bandit นะครับ แล้วก็มาฟาร์มทีเดียวเลยนะครับผม ก็จะใช้สูตรการลากแล้วก็ตีทีเดียวเลยนะครับผม เออ ก็อาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ผลโลเกียนะครับผม แล้วก็ตายเกิดตายเกิดอยู่อย่างนี้บ่อยมากเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมก็ได้ฟาร์มจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยนะครับผม เออ ซึ่งสามารถรับ snowman ได้แล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เอา ไอ ดี หลักไปสุ่มผลนะครับ แล้วก็ได้เป็นผล quake นะครับ หรือว่าผลสั่นนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็คือผมคิดว่าผลหลักล้านมันจะฟาร์มดีนะครับ แต่ที่ไหนได้นะครับ ก็คือ อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันนะครับ ก็มันไม่ได้ดีมากครับ เพราะว่าเราก็ยังเลเวลต่ำอยู่นะครับ คือการฟาร์มก็ต้องใช้ผลโลเกียหรือว่าผลพระในการฟาร์มถึงจะง่าย แต่ผมก็ใช้ในการแบบว่าเอา ไอ ดี หลักนะครับในการฟาร์มนะครับ แล้วก็เราก็ใช้พอให้เลือดน้อยเราก็ตีทีเดียวให้มันตายเลยนะครับ ผมก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจะเลือดหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับ ซึ่งสามารถไปเกาะต่อไปได้แล้วนะครับ เกาะต่อไปก็คือเกาะ มารีนนะครับผม หรือว่าเกาะมารีนฟอร์ดนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปนะผมก็ได้แวะซื้อขาดำนะครับผมเออซื้อ ซื้อก็คือแบบประมาณซื้อ Dark Step นั่นเองนะครับผมเออหรือว่าขาดำนะครับ พอมาถึงมารีนฟอร์ดนะครับผมก็ได้ทำการมารับ quest นะครับผมแล้วก็ไปตี monster ครับที่อยู่ข้างๆตรงนี้นะครับผมเออแล้วก็ การฟาร์มของผมนะครับผมแบบลากแล้วก็มาตีทีเดียวนะครับผม ก็ไม่ยากมากครับ ตอนนี้เราก็ผ่านมาด้วยเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ไปรับ quest ต่อไปนะครับ ก็คือ quest บอสของเกาะนี้นะครับผม พอรับ quest เสร็จแล้วครับเราก็มาทำการฆ่าบอสนะครับผม หลังจากนั้นเราก็มาซื้อผ้าคลุมนะครับผม พอซื้อผ้าคลุมเสร็จนะครับ เราได้ออกเดินทางไปเกาะสกายเปียนะครับ หรือว่าเกาะแห่งท้องฟ้านั่นเองนะครับผม ก่อนไปถึงเกาะแห่งท้องฟ้านะผมก็ได้แวะมาสุ่มผลนะครับผม ซึ่งผลที่ผมสุ่มได้นั้นก็คือ ทำทำทำ โอ้โห เอาเป็นว่า เราจัดเก็บไปเลยแล้วกันนะครับผลนี้ครับ โอเคครับ เราก็ได้เดินทางไปเกาะสกายเปียต่อนะครับผม ซึ่ง ผมก็ได้เดินทางมานะครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับ แต่ก็เจออุปสรรคนะครับผม ซึ่งอุปสรรคของผมก็คือทำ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 ก็คือขึ้นแล้วก็ตกนะครับ แล้วก็ขึ้นแล้วก็ตกอีกนะครับผม ซึ่งจะถึงอยู่แล้วครับ แต่ก็ตกนะครับ ก็ต้องขึ้นไปใหม่นะครับ แต่ก็ขึ้นมาถึงนะครับผม แล้วก็ก่อนอื่นเลย set point นะครับผม เพราะว่าเราฟาร์มเสร็จเรามีสูตรลับนะครับผม เออ ก็คือมีสูตรลับนั่นเอง แล้วก็กดรับ quest เป็น quest Sky Bandit นะครับผม โอเค แล้วพอรับ quest เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลงไปด้านล่างตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ไปฟาร์มนะครับ ซึ่งการฟาร์มของผมก็เช่นเคยนะครับ ก็คือลากแล้วก็มาตีทีเดียวครับ ก่อนอื่นที่จะฟาร์มนะครับผมก็ได้มาใส่โค้ดนะครับ เป็นโค้ด restack นะครับผม เออ ก็ก่อนอื่นเลยเราก็ต้อง restack นะครับ ซึ่งผมจะใช้เป็นการ restack เอาเป็นผลการใช้ผลปีศาจแล้วก็พลังป้องกันหรือว่าที่คนอื่นเขาใช้กันนั่นแหละ เออเราจะไม่ใช้สายดาบนะครับ เราจะใช้เป็นสายผลแล้วก็สายหมัดนะครับผม โอเคครับ หลังจากนั้นผมก็ได้เอาไอดีหลักนะครับ มาสุ่มผลนะครับ แล้วก็ได้เป็นผล ผลแบบว่าผลลาวานั่นเองนะครับผมแล้วก็กินเลยนะครับว่าเป็นผลสารเราเกียร์นะครับผม โอเคครับจากหลังจากนั้นก็รับ quest นะครับผมแล้วก็ไปฟาร์มกันเลยนะครับผมก็คือการฟาร์มก็ง่ายๆครับ เราใช้ผลโลเกียครับมันตีไม่เข้าครับ ก็ง่ายๆชิวๆเลยนะครับผม ก็เป็นการแบบว่าฟาร์มแบบชิวๆครับลากมาแล้วก็มาตีทีเดียวอย่างเช่นเคยนะครับผม เออ ก็ตรงนี้ก็อาจใช้เวลาอีกสักพักนะครับ ก็ขออนุญาตฟาร์มก่อนนะครับผม โอ้ครับตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มจนถึงเลเวลสองร้อยนะครับ ซึ่งมาเกาะต่อไปก็คือเกาะคุกนะครับ ก็คือผมไม่รู้นะว่าชื่ออะไรนะ แต่ผมขออนุญาตเรียกเกาะคุกเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นนักเกาะนักโทษนั่นเองนะครับ แล้วก็จะทำการฟาร์มก็คือการลาก monster แล้วก็มาตีทีเดียวอย่างเช่นเคยนะครับ ก็เราเป็นสายโลเกียครับ มันตีไม่เข้าแน่นอนอยู่แล้วครับ แล้วก็เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม เออ ก็ทำแบบมาราธอนเลยนะครับผม หลังจากนั้นผมฟาร์มถึงเลเวลสองร้อยสี่สิบนะครับ ซึ่งจะมาตีบอสของเกาะนี้นะครับผม ก็คือบอสแรกเราก็คือจะเป็นบอสนี้เลยนะครับ ก็คือเลเวลยี่สิบนะครับผม สามารถรับได้ตอนเลเวลยี่สิบนะครับ ตีก็ไม่ยากมากครับ ก็ตีไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ ก็ต่อไปก็คือบอสวาร์เดนนะครับผม เออ ก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ก็ไม่ยากเช่นเคยครับ ตีจนเสร็จนะครับผม แล้วก็บอสตัวสุดท้ายก็คือบอสสว่านนะครับผม ซึ่งผมก็ได้รับ quest บอสสว่านนะครับผม พอรับ quest เสร็จแล้วนะครับผมก็ได้มาตีมันนะครับ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆโดยการลากมันออกมานะครับ ผมจะได้ลากมันออกมานะครับ เพื่อจะได้ตีง่ายๆนะครับ เออ พอลากมันออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็ใกล้ตายแล้วนะครับ ก็คือใช้ skill X ทีเดียวผมไปก็ตายเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ฟาร์มเกาะนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โดยการตีบอสครับ พอเลเวลสองร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ผมก็ได้เดินทางไปเกาะต่อไปเลยนะครับ ซึ่งเกาะต่อไปก็คือเกาะโคโลเซียมนะครับผม พอมาถึงเกาะโคโลเซียมนะครับผมก็ได้รับ quest เป็น quest แรกนะ ซึ่งสามารถรับ quest ได้ตอนเลเวลสองร้อยห้าสิบนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ฟาร์มทำการลาก monster มาแล้วก็ตีทีเดียวอย่างเช่นเคยนะครับผม แล้วก็ฟาร์มเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ฟาร์มจนถึงเลเวลสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ซึ่ง quest นี้เป็น quest สุดท้ายนะครับที่เราสามารถไปเกาะต่อไปได้แล้วนะครับผม ซึ่งผมก็ได้เดินทางมาเกาะต่อไปนะครับก็คือเกาะแมกมาวิลเลจนะครับผม เออ และผมก็ไปรับ quest นะครับ ซึ่งสามารถรับได้ตอนเลเวลสามร้อยนะครับผม พอรับ quest เสร็จแล้วนะครับผมก็ได้มาทำการอัพ stat ของตัวเองนะครับ ก็จะเปิดค่า stat ให้คนดูได้ดูนะครับ ว่าผมอัพเองไงบ้างนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้อัพเป็นสายผล Blox Fruits นะครับผม หรือว่าเป็นสายผลนั่นเองนะครับ แล้วก็อัพเป็นสายป้องกันแล้วก็สายโจมตีนะครับผม หรือโจมตีได้ไปชิดหรือว่าใช้ขาดำของเรานั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะผมก็ได้ไปทำการลาก monster แล้วก็ฟาร์มต่อแบบว่ามาราธอนนะครับผม ก็คือฟาร์มแล้วก็ลากทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นนะผมก็ได้ฟาร์มเรื่อยๆนะครับ จนถึงเลเวลสามร้อยห้าสิบสองนะครับ และการฟาร์มของผมแล้วก็คือลาก monster มาแล้วก็ฟาร์มทีเดียวนะครับผม เออครับสำหรับ Blox Fruits Farm อี พี แรกขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม